สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ ตอนนี้กำลังจะลงลาวพัฒนาตอน 6 โมงครึ่งแล้วเนาะค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมสิเบิ่งทันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวบ่เว้าหลายเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจินตนายุ่งกับการโยกย้ายเข้าของค่ะ เตรียมเก็บของแล้วก็แล่นอันนี้อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยช้าไปค่ะ มื้อนี้ว่าจะบ่ลงเนาะค่ะ FC เพิ่นก็ว่ารออยู่ว่าซั่น ก็เลยฟ้าวมานั่งเขียนใส่สมุดคือเก่าหั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะ เขียนใส่เหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้แจ้งก่อนนะคะคุณผู้ชม ของปู่คำชน เซียนหนองหาน แล้วก็พ่อเซียนเพ็ง บ่ได้ให้แนวทางมาค่ะมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีแต่ เดี๋ยวลงให้เบิ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะ ฟ้าวค่ะ ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของแอดจินหลุดค่ะ หลุดไปนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยายนางตำลาวเข้า 78 ค่ะ 78 ยายนางตำลาวเข้าอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ วิ่ง 3 กับ 8 แต่ว่าผลออก 78 ค่ะ ไอ้ผลออก 87 ให้มา 78 ค่ะ แล้วก็เด่นเดินดีหลุดค่ะคุณผู้ชม ไม่มี 1 2 3 นะคะ หลุดไปค่ะ แล้วก็ของหนุ่มภูพานค่ะ หลุดคือกันค่ะคุณผู้ชม เดือนนี้หลุดสามเทื่อแล้วค่ะ เดือนนี้หลุดสามครั้งนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ จนฮอดณมื้อนี้ของหนุ่มภูพานหลุดสามครั้งนะคะ มื้อนี้กะหวังว่าคือสิเดินต่ออยู่ค่ะคุณผู้ชม ของเซียนอุดรเข้าแต่ 8 ตัวเดียวค่ะ จับคู่ไม่เข้า ของเซียนอ้ายจับคู่ไม่เข้า แต่ว่าเลขวิ่งนะคะ ชนกันค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งกอดข้อกันเนาะค่ะ ของปู่ 07 วิ่งไม่เข้า จับคู่ไม่เข้าค่ะ ไปฮอด 86 เนาะค่ะ เดินบ่ฮอด 87 นะคะ ผลออก 87 แล้วก็ปู่โคราชก็ไม่เข้าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 3 กับ 4 นะคะ เพิ่นให้ 97 ผลออก 89 78 789 นะคะ ไล่กันเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนะคะ ให้ 6 กับ 7 มาจับคู่ไม่เข้าค่ะ ผลออก 87 นะคะ 87 89 ค่ะคุณผู้ชม ของลุงส่งก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะคะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 21 บ่ผ่านนะคะ เบิ่งมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม ไปอย่างฟ้าวๆเนาะค่ะ เบิ่งแบบด่วนๆเลยค่ะ รวมเซียนเบิดทุกเซียนเลยค่ะคุณผู้ชมที่เพิ่นให้มาเนาะ กะมีแค่ ค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพาน ซูมใกล้ๆกันด้วยค่ะ หนุ่มภูพาน งวดวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ค่ะหนุ่มภูพานวิ่ง 7840 ค่ะ 7840 4 ตัวมาตัวถึง 2 ตัวนะคะ มีจับคู่ค่ะ 27 37 28 38 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของแอดจินค่ะ ของแอดจินวิ่ง 1 กับ 7 นะคะ วิ่ง 1 แล้วก็ 7 มี 1 2 1 7 1 9 7 2 7 0 7 9 ค่ะ ไปต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ส่งฝ่าวๆจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของหนุ่มภูพาน แคปหน้าจอเลยค่ะ นี่ของแอดจินแคปเลยค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าฟ้าวนะคะอย่าคุณผู้ชมเบิ่งบ่ทันส่วนมันสิมาโหลดมาแต่งอยู่นี่อีกค่ะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีค่ะ เด่นเดินดีงวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม 2 3 แล้วก็ 4 2 3 แล้วก็ 4 คิดว่าต้องมา 2 ตัวละค่ะ คุณผู้ชมมือนี้ 2 กับ 4 หรือไม่ก็ 3 กับ 4 นะคะ มือนี้ส่งมั่นใจอยู่ค่ะ เพราะว่างวดหลุด 2 งวดแล้วค่ะ คุณผู้ชมเด่นเดินดีนะคะ อันนี้ของเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชม ค่ะเซียนอ้ายค่ะ วิ่ง 3 กับ 2 นะคะ <coughs> เลขติดค่ะ 5 6 7 8 5 6 7 แล้วก็ 8 ค่ะ เลขติด 2 กับ 3 มี 5 6 7 8 ค่ะ 6 5 7 8 แล้วก็จับคู่ค่ะ คุณผู้ชมจับคู่มี 5 3 5 2 6 3 6 2 7 3 7 2 8 3 แล้วก็ 8 2 ค่ะ อันนี้ของเซียนอ้ายค่ะ คุณผู้ชม ไปต่อเนาะค่ะเห็ดง่ายเห็ดได้เนาะจินตนาเอ้ยฟ้าวแห้งค่ะ งุ่ยุ่งกะไรค่ะ คุณผู้ชมฝนมันตกใหม่นะคะมื้อนี้ก็ตกเราก็เพิ่งหยุด ของยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาววิ่ง 2 กับ 4 นะคะ วิ่ง 2 กับ 4 4 ก็มี 2 4 4 9 4 7 ค่ะ คุณผู้ชม 2 มี 2 6 2 7 2 9 ค่ะ แถมมี 36 กับ 38 ค่ะ คุณผู้ชมเป็นตัวแถมเนาะค่ะ นี่กันไว้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นตัวกัน 36 38แคปหน้าจอค่ะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขาให้ 78 นะคะ ผลออก 87 อยู่ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของยายนางตำลาวนะคะ สูตรนี้เดินดีอยู่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรวิ่ง 0 กับ 2 ค่ะจะเหมือนค่ะคุณผู้ชมวิ่ง 0 กับ 2 นะคะ เลขติด 0 กับ 2 มี 5 6 7 8 ค่ะ จับคู่ค่ะ 0 5 0 6 0 7 0 8 2 5 2 6 2 7 แล้วก็ 28 ค่ะ อันนี้นะคะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเซียนอุดร เดี๋ยวจินตนาจะฝ่าวไปเลยค่ะใกล้จะเบิดแล้วค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มีของลาวพัฒนาวันที่ 23 ของลุงส่งค่ะ ลุงส่งให้วิ่ง 7 กับ 4 ค่ะ 7 แล้วก็ 4 ค่ะ จับคู่ค่ะ 72 75 24 54 กัน 47 กับ 67 ค่ะ มื้อนี้กัน 47 แล้วก็ 67 472 แล้วก็ 754 ค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้ วันนี้ค่ะ ลาวพัฒนา 23 พฤษภาคม 2568 รูด 5 แล้วก็ 6 ค่ะ รูด 5 แล้วก็ 6 บนล่างค่ะ เลขติดมี 0 1 2 ค่ะ 0550 0 1551 0660 1661 ค่ะ แล้วก็ของปู่นะคะ ของปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 ค่ะ คุณผู้ชม ปู่ 07 ให้วิ่ง 0 แล้วก็ 2 ค่ะ จับคู่ 02 03 04 12 13 14 22 23 แล้วก็ 24 ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ ของปู่ 07 นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเลขวิ่งค่ะ อ่ะ งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ลาวของปู่โคราชค่ะ ลาววันนี้นะคะ วิ่ง 9 กับ 2 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 2 จับคู่ค่ะ 72 82 92 73 83 93 74 94 8 เอ้ย 74 84 94 ค่ะ คุณผู้ชม เอา ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกๆ เซียนนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้มาลงทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ขออภัยคุณผู้ชมหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชม ขออภัยหลายๆ จากใจอีหลีค่ะ เพราะว่าจินตนายุ่งยากคักแฮงค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าต้องเก็บเตรียมของบ่แล้วเป็นค่ะ เทิงฟ้าวเฮ็ดอันนั้นอันนี้ เคลียร์นั่นนี่ให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ ท้ายคลิปนี้จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีทุกคนเด้อค่ะ กับลาวพัฒนามื้อนี้ขอให้ม่วนขอให้เพลินค่ะ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ มีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ